ยูคางามงาม ต้นสวยสวย
เอามาเก็บไว้
กะเพราอย่างงาม
แม่ว่ากล้วยอยู่ไสว่าสิเอามาให้ อุ้ย ใบกะเพราก็งามงาม เอาไปผัด ซื้อไก่กับอันหมูมาผัดกะเพรา แต่อันนี้มันคงบ่ค่อยใหญ่เนาะ
อันนี้ติดช่วงแล้ง อัปเดตวันนี้วันที่ 8 พฤศจิกายน 63